เองเลยค่ะ
โอ้คิดอยากกินนะครับเอ้ยหนีบ
คือตกใจเบิด
นี่ครับปูไตปูเป็นๆโอ้หนีบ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 เอ้ยปูหนีบ
มีแต่ตัวงามๆนะ
เออ ปูหนีบปูหน่อยหนีบมือเอาลุยเลยลุย โอ้ข้าวเหนียวมันหอนเลย
หอนท้อง
นี่ตัวนี้มันหนีบเมื่อกี้นี่พี่น้อง นั่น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  นั่นนั่นนั่นสู้สู้สู้ เอ้ยมันสู้นี่นี่ บ่ได้กิน <laughs> เอา ตัวนี้มันสู้พี่น้อง
น้ำมันคือไข่
มันปูมันปู
มันปู
นี่ครับ
หลาย
โอ้บักนาว โอ้มันหนีบักนาว เอาสิละ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมเอียบแสบครับมื้อนี้มากับแม่บ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่มีพี่น้องถามมาแม่บ้านหลายคลิป มื้อนี้จัดไม่หยังมาแม่บ้าน
มื้อนี้ได้ส้มตำค่ะ
ส้มตำก็หนีดีกว่าเนาะ
ตำ
เอาบ่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> เป็น ปูอยู่ได้ไง ตอนนี้ปูจำศีลเนาะแม่บ้านไปขุดมาพี่น้อง
ขุดเองเลยค่ะ
โอ้คิดอยากกินนะครับเอ้ยหนีบ
คือตกใจเบิด
นี่ครับปูไตปูเป็นๆโอ้หนีบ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 เอ้ยปูหนีบ
มีแต่ตัวงามๆนะ
เออ ปูหนีบปูหน่อยหนีบมือเอาลุยเลยกับข้าวเหนียวครับ มามามาลุยเลยพี่น้อง
ทันบ่
ฮะทันยัง
ทันปู
เอาแต่ก่อนที่แซ่บผมก็ขออนุญาตแก่ข้าวกันได้พี่น้องเด้อ
อันนี้อ๋อนี่มีนี่มาเลยค่ะ
ขออนุญาตเรียกน้ำย่อยนะครับ
ใส่หมดแดง
แก่ข้าวปะ
จักหน่อย
อ่ะจังหน่อยมื้อนี้แม่บ้านไปกินปูกะบ่แนะนำให้แกะให้แก่ข้าวตามแล้วก็บ่แนะนำให้กินปูดิบตามนะครับ อันนี้เคยกินครับเอาลุยเลยลุย โอ้ข้าวเหนียวมันหอนเลย
หอนท้อง
นี่ตัวนี้มันหนีบเมื่อกี้นี่พี่น้อง นั่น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  นั่นนั่นนั่นสู้สู้สู้ เอ้ยมันสู้นี่นี่ บ่ได้กิน <laughs> เอา ตัวนี้มันสู้พี่น้อง
น้ำมันคือไข่
มันปูมันปู
มันปู
นี่ครับ
หลาย
โอ้บักนาว โอ้มันหนีบักนาว เอาสิละ โอ้
นี่คลุกใส่หมดแดงมา
แซ่บ เครื่องคลุกมดแดงมันเป็นใคร
คลุกใส่หมดแดง หาเหลืองแล้ว
จับมันคือตัวแล้ว บ่มีแม่พี่น้อง เออ หอมมดแดง <laughs> ไก่น้อยพี่น้อง ไก่น้อยไปสู้กับปู บักหวายผม มันไปเกิดใหม่แล้ว ตัวนี้ผมเลี้ยงไก่น้อยตัวใหม่ไว้ นี่ตัวไตนี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องนะ บ่แนะนำให้ทำตามนะครับ อย่าหนีแนวนะ มันหนีบมือ นี่ครับ เอ้ย หนีบไปดิ มาพี่น้อง ปูไต นี่ปากเมื่อกี้
หอมมดแดง
แต่พี่น้องเคยกินอยู่แล้วกะ แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ
แซ่บเลย
ตัวนี้ไป เบิ่งหยัง นี่มี อันนี้แกะแล้ว เอา
เบิ่งไข่มัน
นี่
มัน มัน
มันปู มันปู
ไข่ ไข่แล้ว
อันนี้แบบแกะ กรอบๆ มันๆ เนาะ แล้วหอมๆ มันปูนี่เป็นเอกลักษณ์พี่น้อง ส่วนน้ำตำกัน
ยังตัวที่ใส่มดแดงมันจะแซ่บ
เนี่ย
ห่อเลย
เอ้ย หนีบอยู่ มันปูบอกยังหอม
เอ๊ะ
ยังมัน
มดกัด ร้อน
โอ้ มดแดง สำหรับพี่น้องที่มีความห่วงใยนะครับ
มันก็บ่ได้กินตลอดเนาะ โดนๆ
บ่ แต่เมืองนี้มันบ่มีแม่ แกะเมืองน่ะ ก็สิกินตัวแกะนำ กินตัวบ่แกะนำ ผมว่าแบบบ่แกะมันได้มัน มันปูที่อยู่ในกระดองพี่น้อง เอากินแบบแกะให้พี่น้องได้เบิ่งนำ อันนี้สดๆ เลยครับพี่น้อง ได้ที่เหลือความมันของปู
มา มา
มดแดง มันได้หอมมดแดงนำตัวที่แกะ พอแกะแล้วก็ใส่มดแดง ปูพี่น้อง หอมความเปรี้ยวมดแดงนำ พี่น้องเคยกินตำส้มตำใส่มดแดงบ่ ถ้าเคยกินจะฮู้รสชาติเด้ ก็สิหอมแบบนั้น หอมเยี่ยมมดแดง เออ แต่ว่าแซ่บนะ มดแดงนะ
มันเปรี้ยวแบบกลมกล่อม
แซ่บพี่น้อง
ไข่ลูกโต
มันบ่แม่นไข่
<laughs> ไข่มันนั่นน่ะ
บักนาว มดแดงกว่า ยำบักเปลือกบักนาวไปหลายชิ้นนะ น้ำต้มมดแดงแซ่บๆ ไหม มันปูแล้ว ความเปรี้ยวมันหอมอ่ะ ลงไป ตัวนี้แม่บ้านแกะ มันจะคนละแบบ แกะกระดองแล้วใส่มดแดง ถ้าบ่ได้แกะ มันก็สิมีมันปู
บางคนแกะแล้วไปใส่บักนาวนะ
แต่มดแดงนี่แซ่บกว่า
มดแดงนี่หอม
เปรียบเทียบแล้ว นี่มันก็บักนาวนี่ครับ บ่มักละ เปลือกมันสิขมแฮงอยู่ เดี๋ยวนี้ปากเด้อ
ไม่พริก แซ่บ ปูนี่แซ่บ
เอา พี่เกียรติ เม็ด เอา โอ้ย แซ่บ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้จัดเป็นส้มตำปูไต่เนาะ
ปูเขาไง
มื้อนี้ส้มตำปูไต่ของผมเนี่ย เป็นปูที่ ปูเป็นๆ ไต่ครับ พี่น้องหลายคนเคยทักมาในตอนที่กินปูเนาะ ว่าบ่แกะมึง ตัวนี้แกะใส่มดแดงมานำกะแซ่บอีกแบบหนึ่ง มีสองแบบ มีแบบแกะแล้วก็ใส่มดแดง แล้วก็แบบไต่ บ่แกะกระดอง ผมชอบมันปูมันหลายนะครับ มื้อนี้จัดความแซ่บ เป็นปูไต่ส้มตำ บ่แนะนำให้ทำตามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องที่เคยกินอยู่แล้ว แล้วอยากกินก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้อง แต่ตัวนี้ด้วยความชอบของผม กินแต่บ่ได้กินบ่อยนะครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณความเป็นห่วงเป็นใย หลังจากที่ผมเคยกินปูไต่ตัวนี้ก็มีพี่น้องให้ความเป็นห่วงเป็นใยมาหลาย
แม่นค่ะ
นะครับ โดยจริงๆแล้วผมก็พอได้ฮู้อยู่ว่าในเรื่องของอันตรายการกินเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบ กินหยังก็อันตรายนะครับ อยู่ที่การใช้ชีวิตของเฮา ก็ดูแลสุขภาพนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ เป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็บ่ได้กินบ่อยเนาะ อย่างที่บอกอะ อยากกินก็มากินนะ บ่ได้กินบ่อยครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยพี่น้องนะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ